แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
บ้าหลาย
อีซ้อนมากินแม่
มีแต่นี่ขาวจั๊วะขาวจั๊วะเลยอืม
อืมกินจะตัวแตกบ่แน่
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยตอนขึ้นกกมันนะนะขาน้องจนชันจังยอกมักตาลพี่น้องมักตาลมานี่มาเด้อเวลานึงนี่กินกันเด้อวันนี้เด้อผู้โอ้ยพี่น้องเอ้ยดกดกเป็นขั้นรถมักตาลพี่น้องมักตาลนี่วงพอแตะสิพากินมักตาลเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อสิขึ้นเอามักตาลโอ้ยสามต้นเนี่ยเลือกเอาเลยนี่สูงเติบพี่น้องเอ้ยแหมอยู่ให้อยู่หน้าไปแล้วมื้อนี้
เลย
ขึ้นเอามักตาลพี่น้องเอ้ยลบไปโห้ยอยู่นี่โอ้เสียวเสียได้จังไรหมดเลยเออกำลังขึ้นเด้อนี่โควิดมาอยู่ให้อยู่หน้าไปแล้วมื้อนี้ลมก็พัดแห้งแห้งจนเป็นตาย้านอยู่เทิงพี่
บ่แตะ การอันนั้นการอันนั้นมานานตัดลงมาเนี่ยเด้อจักสามตานเด้อสิเอามือเห็ดตีนติบเขา
แม่นแล้วผู้จะเทิงนี่ก็น้องจนสั้นจังยอกย่านเฉียวๆอยู่เฮ้ยสบายแล้วอยู่ร่มโห้ยโอ้บ่มีโบงลืมโบงขึ้นมาใช้ได้มาตานแซ่บเลยนี่ขาวจั๊วะขาวจั๊วะเลยอืม
อืม
เก็บออก
กินจะตัวแตกบ่แน่
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนขึ้นกกมันนะนะขาน้องจะชันอย่างยอก มันเยอะ แซ่บเลยนะ ตาลโอ้ย
ขายบ่มักตาลของลูกอ่อน
ฮะ
คิว
คิว เออ บักอะไร บักเล็ก เฮ็ดงานอยู่นำกันกับเขา
ตาลในการเด้อวันนี้เด้อลงมาแล้วนี่ ผ้าสดๆร้อนๆดูได้นี่ได้ โอ้ย มันลายโพดพี่น้องเลย จะกินน้อยเลิกก่อนเนี่ย เลิกกินเลยนี่อีกเอ้ยน้ำแตกเลย <laughs> น้ำแตกน้ำแตน โอ้ยเสียดายน้ำมัน จูบคักเท่าไรนี่ โอ้ ของชดของชด งามหางามเนี่ย ก็กระเต็มนี่ <coughs> โอ้ยจนสมัครเลย นี่ มาแล้วเลยพี่น้องเลย มาตานกันเริ่มนี่เด้อ กินอยู่ทุ่งให้ทุ่งหน้าพี่แล้วนี่ อืม พองมักง่าง รูปน้ำมันพร้อมไหม โอ้ยแซ่บเลย หวานหอมหอม น้องเอ้ย อืม
เออสามตา
เปิดตา
สั่งเถอะ
เปิดตามันเห็นตามันเลย
บงกับเปิ้มันเองเลยได้ อืมสองฟองสามฟองกู
อ่ามันสองตามันแล้วแต่
ข้างเดียวเนี่ย
ปเตียง
นี่ โอ้ยบักงามเลย อืม แซ่บหลี
อืมหายแล้ว สามตาพาลูก
อืม โบงก็ได้โอ้ยคักเลยเนี่ย
เออ
ขาวจ้วะเลยข้างในนะ ตรงนี้ ทองคักเลยพี่น้องอ่ะ
ปลาจะพอแทกินเองนะได้
อืม อืม ได้สิกินเมิดหรือบ่มันเนี่ย ลายเลย บ่เลยเยอะแล้วมาเอาเองเด้อ ถือบ่บ่ไหว
บ่ได้เด้อติ
<laughs> อ่า ผมมกเจอเด้อที่ติดตามรับชมกันพี่น้องอ่ะ กดไลค์กดแชร์กันได้กดติดตามกันเด้อ อืม